มาแล้ว
พาน้องอิงฟ้ามาดูไดโนเสาร์
โอ้โหนี่มันไดโนเสาร์อะไรเนี่ย เมกา raptor พวกนี้ raptor เอาไปดูต่อไหมลูกปะ โอ้โห ตัวใหญ่ตัวนี้คือตัวอะไรเนี่ย ตัวใหญ่มากเลย ไดโนเสาร์เหรอ ตัวนี้ไดโนเสาร์แล้วมาดูเลยลูก ข้าวมาดูตัวใหญ่อะ ไดโนเสาร์อะโอ้โหตัวใหญ่มากเลย
อยากอยากไข่
เดี๋ยวไปดูไข่เดี๋ยวไปดูไข่นะ
อยากจับอันนี้ได้ไหม
ได้ โอ้ ยอดมากเลย อันนี้ขี่ได้ด้วยเหรอเนี่ยโอ้โหนี่ไม่ขี่ได้ด้วยลูก เอาอ้ำไปอยู่ในไข่ได้ไงเอาอ้ำไปอยู่ในไข่ได้ไงข้าเขาไปอยู่ในไข่สิ โอ้โหไข่ไดโนเสาร์เนี่ยโอ้โห อยู่ไหน จะกลัวทำไมอ่ะ จะกลัวทำไม ดูสิ ใครจะมาดูได้นะครับ18ถึง12ถึง21หน้าเซ็นทรัลอุดรนะครับผม สุดยอด มีทุกสายพันธุ์มากเลยไดโนเสาร์ อันนี้ฮาโลซอรัสเนี่ย โอ้โหมีลูกด้วย มาข้าวไปดูนี่มา โอ้มันมีลูกมีไข่ด้วยเนี่ย ดูเนี่ย โหมันมีลูกด้วยมาที่ทางนี้ทางนี้
ไหนไข่ไดโนเสาร์น่ะดูไหม
โหมีลูกด้วย
ดูไข่ไดโนเสาร์
ไหนดิให้ย่าดูดิ
เดี๋ยวนะมันหวงไข่นะลูกนะ หวงไข่นะ
โอ้โห อันนี้ตัวอะไร ก็มีปีกด้วยตัวนี้อ่ะ ชื่อว่าอะไรตัวนี้ โอ้สุดยอดเลย โอ้อันนี้สเตโกซอรัส อาจจะมาดูได้ครับ12ถึง21นี้นะครับ ที่หน้าเซ็นทรัลอุดรนะครับ โอ้โห ไอตัวนี้อะไรเนี่ย raptor เหรอพวกลูกๆของ raptor เนี่ย เวโรซีแรปเตอร์ มีคนด้วยพวกนี้รุ่นเนี้ย เฮ้ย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  ร้องน่ากลัวมากเลย ไปเราไปดูหนูขวัญข้าวไปหน่อยนะ โอ้โห สุดยอดเลย แม่เดี๋ยวถ่ายรูปให้ วิ่งอันนี้ถ่ายรูป ขวัญข้าวขี่ไหมลูกเดี๋ยว ข้าวขี่ไดโนเสาร์ไหมหนูขี่ไหมลูก เอาไปดูนู่นนะไปเร็ววิ่งไป
ถ่ายให้แม่หน่อยสิถ่ายด้วย ถ่ายด้วย ถ่ายไดโนเสาร์ เฮ้ยไปจับ
ไปเร็วไปเร็วไปวิ่งไปเลย มาโทรศัพท์แม่มา ยอดเลยอันนี้คอยาวมีปีกด้วยเนี่ยมันบินได้ด้วยเนี่ย
เซ็นทรัลให้มันเห็นเซ็นทรัลด้วยนะ
สุดยอดเลยมีปีก พวกนี้มันสัตว์กินพืชเนี่ย อูราโนเนี่ยสัตว์กินพืชนะพวกนี้สัตว์กินพืชนะเนี่ย พวกนี้ไม่มันไม่กินเราหรอกลูก พวกนี้มันสัตว์กินพืช พวกโนโซเนี่ย
ตัวนี้มันย่างได้นี่เขายังบ่ได้ออกมานี่
อ๋อมันมีตัวเดินได้ด้วย เนี่ยพวกนี้อันตรายเนี่ย โอ้โห ชื่อว่าอะไรวะเนี่ย คีโอโลโฟซอรัส เนี่ยตัวที่อันตรายที่สุดเนี่ย ไดโนเสาร์เนี่ย สุดยอดพวกนี้สัตว์กินเนื้อ สุดยอดเลยตัวเนี้ย สุดยอดมากเลย ไปไหนกันหนูน้อย หนูจะขี่ไดโนเสาร์ไหม ขี่เหรอคะโอเค